สวัสดีค่ะ พี่พลอยจาก Flying Ticket ค่ะ ตลอดทั้งหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีไหมคะ ช่วงนี้นะคะมันเป็นช่วง High Season เด็กๆหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มจะปิดเทอมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มที่จะวางแผนเดินทางท่องเที่ยวกันแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ พี่พลอยก็เลยจะมาย้ำในเรื่องของการเตรียมเอกสารขึ้นเครื่องบินนะคะ เตรียมเอกสารขึ้นเครื่องบินในช่วงนี้เนี่ยจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มาอัปเดตวัคซีนกันต่อปลายปีแล้วนะคะ เดือนพฤศจิกาแล้ว วัคซีนต้านโควิด สิบเก้า เนี่ยเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวทั้งหมดนี้เราไปดูกันเลยค่ะ ใครนะคะที่มีแผนจะเดินทางในช่วงนี้นะคะ เอกสารที่จะต้องแสดงผ่านจุดตรวจค้นก่อนขึ้นเครื่องนะคะ เอกสารจะต้องใช้ฉบับจริงเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องก๊อปปี้อะไรไปทั้งนั้นค่ะ เพราะว่าใช้ไม่ได้นะคะ ต้องนำตัวจริงไปอย่างเดียวค่ะ กรณีที่เดินทางภายในประเทศนะคะ หรือว่า domestic flight ผู้โดยสารสัญชาติไทยนะคะ อายุน้อยกว่า เจ็ด ปีเนี่ย จะต้องนำ boarding pass หรือว่าเป็น e-boarding pass ก็ได้นะคะ e-boarding pass เนี่ยก็หมายถึงที่มันเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์อะค่ะ เราไม่ต้องปริ้นออกมานะคะ ก็คือมันจะอยู่ในเครื่องโทรศัพท์อะค่ะ เวลาที่เราทำการเช็คอินผ่านแอป หรือว่าผ่านเว็บไซต์เงี้ย บางทีเขาก็สายการบินเขาก็จะส่งเป็น e-boarding pass มาให้นะคะ แล้วเวลาที่เราไปถึงสนามบินเนี่ยเราก็โชว์จากมือถือของเราได้เลย หรือถ้าใครอยากจะปริ้นไปก็ปริ้นไปได้เหมือนกัน แล้วก็สูติบัตรนะคะ สูติบัตรตัวจริงนะคะ หรือหนังสือเดินทางค่ะ เด็กที่อายุต่ำกว่า เจ็ด ปีบางคนก็มีหนังสือเดินทางแล้วนะคะ ก็ใช้หนังสือเดินทางได้เลยค่ะ ส่วนผู้โดยสารที่อายุ เจ็ด ปีขึ้นไปนะคะ ก็จะต้องใช้ boarding pass หรือว่า e-boarding pass ค่ะ แล้วก็บัตรประจำตัวประชาชน หรือว่าหนังสือเดินทางก็ได้ค่ะ ตัวจริงเช่นกันค่ะ ผู้โดยสารที่เป็นผู้พิการ ก็ใช้บัตรประจำตัวประชาชน หรือว่าบัตรประจำตัวผู้พิการค่ะ ผู้โดยสารที่เป็นพระสงฆ์ก็ใช้บัตรประชาชน หรือว่าใบสุทธิพระสงฆ์ค่ะ ผู้โดยสารที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ ก็ใช้ boarding pass หรือว่า e-boarding pass ค่ะ หนังสือเดินทางแล้วก็บัตรประจำตัวคนต่างด้าวที่ออกโดยกรมการปกครอง หรือว่าเอกสารเดินทางสำหรับคนต่างด้าวที่ออกโดยกรมการกงสุล ผู้โดยสารที่เป็นผู้อพยพหรือว่าผู้ลี้ภัยนะคะ ก็ใช้ boarding pass e-boarding pass หรือว่าเอกสารระบุตัวตนที่ออกโดยสหประชาชาติ หรือเอกสารเดินทางสำหรับคนต่างด้าวที่ออกโดยกรมการกงสุลค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการเดินทางออกนอกประเทศหรือว่า international flight ผู้โดยสารทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ จะต้องใช้ boarding pass หรือว่า e-boarding pass นะคะ แล้วก็หนังสือเดินทาง หรือเอกสารเดินทางสำหรับคนต่างด้าวที่ออกโดยกรมการกงสุล แล้วก็วีซ่านะคะ แล้วแต่ว่าประเทศที่เราจะไปนั้นน่ะ เราเขาจะต้องให้เรายื่นวีซ่าหรือเปล่า ถ้าเกิดจะต้องยื่นเนี่ยเราก็ต้องไปขอที่สถานทูตมาให้เรียบร้อยนะคะ ในกรณีหนังสือเดินทางสูญหาย ให้ใช้เอกสารแทนหนังสือเดินทางที่สถานทูตออกให้ค่ะ เช่นหนังสือเดินทางฉุกเฉินหรือว่า Emergency Passport นะคะ หรือว่า Emergency Travel Certificate หรือหนังสือสำคัญประจำตัวนะคะ หรือว่า Certificate of Identity ค่ะ เอกสารที่พี่พลอยแจ้งมาทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นเอกสารที่ใช้ผ่านตรงจุดตรวจค้นนะคะ ก่อนขึ้นเครื่องนะคะสำหรับ flight inter เนี่ยหรือว่า flight ที่เดินทางไปต่างประเทศเนี่ยให้ผู้โดยสารนะคะเช็คกับสายการบินแล้วก็ประเทศปลายทางที่เราจะไปอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าแต่ละสายการบินแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็อาจจะขอเอกสารเพิ่มเติมที่ไม่เหมือนกันนะคะ มาดูวัคซีนของทางฝั่งออสเตรเลียกันบ้างค่ะ ออสเตรเลียเดินหน้าผลิตวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า สามสิบ ล้านโดส ฝีมือของออกฟอร์ด ออสเตรเลียนะคะ เริ่มดำเนินการผลิตวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ที่พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกาที่ผ่านมานะคะ โดยเขาเนี่ยจะผลิตราว สามสิบ ล้านโดสค่ะ วัคซีนดังกล่าวนะคะ ได้รับการพัฒนาร่วมกับ แอสตราเซเนกา บริษัทเภสัชภัณฑ์ ยังคงอยู่ระหว่างการทดลองทางคลินิก แต่ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในวัคซีนที่มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในระดับโลกเลยนะคะ ซี เอส แอล บริษัทเทคโนโลยีชีวภาพของออสเตรเลีย ได้ทำข้อตกลงร่วมกับ แอสตราเซเนกา แล้วก็รัฐบาลของออสเตรเลียนะคะ เพื่อเริ่มดำเนินการผลิตวัคซีนล่วงหน้าสำหรับใช้ในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด หากการทดลองที่เหลืออยู่เนี่ยสามารถพิสูจน์ได้ว่าประสบผลสำเร็จ คาดว่าวัคซีนดังกล่าวเนี่ยจะต้องฉีดให้คนหนึ่งเนี่ยประมาณ สอง โดสนะคะ ซึ่งหมายความว่าประชาชนเนี่ยก็จะได้รับวัคซีนอย่างน้อย สิบห้า ล้านคน อย่างไรก็ดีนะคะ วัคซีนยังไม่ถูกนำมาใช้งานจนกว่ากระบวนการพัฒนาจะได้รับการตรวจสอบแล้วก็อนุมัติ โดยสำนักงานผลิตภัณฑ์รักษาโรคแห่งออสเตรเลียหรือว่า ที จี เอ นะคะ ซึ่งเป็นหน่วยงานกำกับดูแลของรัฐบาล มาดูวัคซีนทางฝั่งรัสเซียนะคะ รัสเซียเนี่ยเผยว่าวัคซีนสปุตนิกวีมีประสิทธิภาพ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ สามารถป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ RDIF นะคะ ซึ่งเป็นกองทุนบริหารความมั่งคั่งของรัสเซียเนี่ย เป็นผู้ให้การสนับสนุนการผลิตวัคซีนสปุตนิกวีนะคะ ซึ่งเป็นวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ของรัสเซีย ระบุว่าผลการทดลองบ่งชี้ว่าสปุตนิกวีเนี่ยมีประสิทธิภาพ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ RDIF เปิดเผยว่าผลการทดลองดังกล่าวเนี่ยมันมาจากการทดลองวัคซีนต่ออาสาสมัครจำนวน หนึ่งหมื่นหกพัน ราย ซึ่งได้รับการฉีดวัคซีน สอง เข็ม และการทดลองดังกล่าวเนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไปอีก หก เดือน โดยจะมีอาสาสมัครรวมทั้งสิ้น สี่หมื่น ราย RDIF ระบุว่าขณะนี้เนี่ยทางกองทุนได้ลงนามกับหลายประเทศเพื่อจัดส่งวัคซีนสปุตนิกวี รวมทั้งสิ้นเนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านโดส ขณะที่วัคซีนดังกล่าวนะคะ จะมีการผลิตในหลายๆประเทศเช่น อินเดีย บราซิล จีน แล้วก็เกาหลีใต้ ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะคะ ของรัสเซียประกาศว่ารัสเซียเนี่ยเตรียมที่จะอนุมัติการจดทะเบียนวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า เป็นตัวที่สามของประเทศ ประธานาธิบดีปูตินนะคะ กล่าวว่าหลังจากที่ Pfizer Incorporated นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทยายักษ์ใหญ่ที่สุดของสหรัฐ แล้วก็ BioNTech นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทยาของเยอรมันแถลงว่าผลการทดลองชี้ว่าวัคซีนต้านโควิด ซึ่งทั้งสองบริษัทพัฒนาร่วมกันเนี่ยมีประสิทธิภาพมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการป้องกันวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ที่ไม่เคยติดเชื้อมาก่อนค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ทั้งรัสเซียทั้งออสเตรเลียนะคะ แล้วก็อีกหลายๆประเทศที่ พยายามผลิตวัคซีนออกมานะคะ คิดว่าต้นปีหน้าเนี่ยน่าจะได้แจกจ่ายให้กับคนในหลายๆประเทศทั่วโลกเลยค่ะ
ใครนะคะที่ดูข่าวแล้วอยากจะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมนะคะ พี่พลอยค่ะตกบกพร่องในเนื้อหาตรงไหนไปเนี่ยก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะคะ ก็จะดีไหมคะ ถ้าคุณมี Travel Agency เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวแบบฟรีๆนะคะ ช่วยทำให้ทริปของคุณเนี่ยง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะคะ สงสัยอะไรติดขัดตรงไหนก็ ไม่ต้องไปนั่งงงคนเดียวค่ะ เอามาให้พี่พลอยช่วยหาคำตอบนะคะ กดติดตามหรือว่ากด Subscribe ไว้นะคะ อนาคตข้างหน้าเนี่ยเราก็จะได้ตามหากันได้ง่ายๆเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่พลอยนะคะ เพื่อที่ว่าพี่พลอยจะได้มีกำลังใจเนาะในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ